รวมไปถึงเว็บไซต์ที่เราขึ้นอยู่หน้าจอ jump thailand dot earth ค่ะ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนสนใจสมัครกันได้นะคะ เอา มาใช้ความคิดความสร้างสรรค์กันในเชิงบวกค่ะ เอ ไอ เอส เขาพร้อมสนับสนุนนะคะ
ครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาการอารยะขัดขืนของชาวเมียนมาที่ย่างกุ้ง เดี๋ยวสักครู่กลับมาชมกันครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ ลามิน่าดิจิทัล ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
ดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง หก ปีซ้อน สบู่เบเน็ตบุ๋มยืนยันดีจริงทุกสูตรค่ะ
เอ๊ะ จะต้องสินค้าวันนี้จาก หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ชิ้น ส่งไปโกดัง สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบห้า ชิ้น ตามนี้นะ
อ่ะ นี่
สต็อกสินค้าวันนี้จากหนึ่งล้านสี่แสน
ดีน่ากาบามีวิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง ดื่มทุกวัน
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ ต้องเข้าถึงโอกาส มีหนี้น้อยลง มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะพวกเขาคือรากฐานของประเทศไทย มาช่วยกันสร้างรากฐานของประเทศให้แข็งแกร่ง เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน
นี่คือจุดยืนของเรา
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เพื่อนร่วมทางที่ใช่ เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
บ้านเราเลือก อิชิตันวิตามินวอเตอร์ C plus E เราอยากให้ทุกคนใส่ใจตัวเอง ใช่ <laughs> นี่แหละเครื่องดื่มแห่งปีที่ครอบครัวเราเลือก อิชิตันวิตามินวอเตอร์
เคาะข่าวบันเทิงพฤหัสบดีนี้ แคสติ้งจัดเต็ม สาม วัน ซีรีส์วาย Mister Bad Guy ตัวร้าย The Series นับถอยหลังเตรียมลงจอนับ สิบ จะจูบ สี่พิธีกรแซ่บพลาซ่าชวนร่วมกิจกรรมชิงเงินรางวัลร่วมแสนบาท สิบโมงห้าสิบห้านาทีช่อง สาม กด สามสิบสาม
ตะวัน
ตะวัน
ฉันผิดสัญญาที่เคยบอกว่าเราจะไม่มีอะไรกัน
มึงกล้าตัวกู
มาทานข้าวเหรอคะ
เนี่ยเธอบอกว่าเธอไปหาแม่ไง
ดิฉันเป็นคนรับใช้ของคุณวิญญาณนะคะ
เมียจำเป็นคืนพรุ่งนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม
วันนี้โลตัสไม่ได้เอาใจแค่คนชอบช็อป แต่เรายังเอาใจคนชอบสั่งด้วย สั่งได้หลายช่องทาง ทั้งของเล็กของใหญ่ ส่งแบบไหนใกล้ไกลก็จัดให้ได้ตามสะดวกช็อปได้หลายช่องทาง ส่งฟรีทั่วไทย สั่งเลยที่โลตัส คนเรามีโอกาสเป็นไข้หวัดได้ทั้งปี ดีคอเจนบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดีคอเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและตัวยาคลอเฟนิรามีนมาลีเอตดีคอเจนบรรเทาหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ที่สุดบนเส้นทางที่แตกต่าง Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition พบกันที่โชว์รูมทั่วประเทศ
รักเริ่มต้นที่สุขภาพคุณ ต้องดูแลตัวเองด้วยสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองสุขภาพจาก Ocean Life ไทยสมุทรมั่นใจมีค่ารักษาพยาบาลดูแลโควิด สิบเก้า
มีประกันก็ไม่บอก
Ocean Life ไทยสมุทรรักคือพลังของชีวิต
พร้อมดูแลคนไทยนะครับ
안녕 ดาวนี่ Special Edition บี ที เอส Character Tiny Tan กลิ่นหอมน่ารัก ติดทนนานสไตล์เกาหลี ที่หนุ่มๆ love ดาวนี่ใหม่ จัดเลย ดาวนี่ บี ที เอส Character Tiny Tan.